มนุษย์เราสามารถสร้างสรรค์งานศิลปะใหม่ๆออกมาได้เสมอนะครับ
ค่ะอย่างแม้แต่ศิลปะไทยดั้งเดิมนั้นก็สามารถที่จะต่อยอดทำให้ดูน่าพิสมัยได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ติดตามได้ในงามศิลป์ชีวิตงามค่ะ
นวัตกรรมคือสิ่งใหม่ต่อยอดจากองค์ความรู้เดิม เหมือนศิลปะที่เพิ่มเติมปัญญา รังสรรค์ผลงานมาแตกยอดความคิด ผลิตจินตนาการไม่หยุดนิ่ง ตกผลึกเป็นแรงบันดาลใจ ให้ธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมกับคณะจิตรกรรม ประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร นำเสนอนิทรรศการนวัตกรรมศิลปะไทย อันทรงคุณค่า โดยทุกศิลปินล้วนมีรางวัลระดับประเทศการันตีแล้วทั้งสิ้น
โดยความหมายของนวัตกรรมเนี่ยมันหมายถึงการสร้างสิ่งใหม่ โดยที่ใช้การศึกษาค้นคว้าจากองค์ความรู้เดิมมาพัฒนาต่อยอดสร้างสรรค์นะคะ กลายเป็นผลผลิตทางปัญญา เราก็เลยคิดว่าจริงๆแนวคิดนวัตกรรมเนี่ยมันอยู่ในการสร้างสรรค์ศิลปะตลอดเวลาอยู่แล้ว แล้วก็มามองดูว่าในทางศิลปะไทยของเราเนี่ยมันก็มีลักษณะที่คล้ายคลึงอย่างนี้ค่ะ อย่างนวัตกรรมเนี่ยก็คือการนำลักษณะของงานช่างไทยมาพัฒนาสร้างสรรค์ต่อยอด โดยนำพวกเทคนิคกระบวนการวัสดุ ลักษณะรูปแบบของงานช่างเนี่ยค่ะมาสร้างสรรค์เป็นศิลปะร่วมสมัย
ดึงจุดเด่นภูมิปัญญาช่างไทยทั้งงานมุก ไหลรดน้ำ บุดุลโลหะ งานประกอบไม้ งานผ้า มาปรับเติมเสริมเปลี่ยนเทคนิคกระบวนการและวัสดุ ให้เข้ากับบริบทร่วมสมัย แตกหน่อนวัตกรรมความคิด งอกเงยจากรากฐานที่มั่นคงดีงามจากอดีต ก้าวสู่อนาคตที่มีทิศทางอย่างมั่นคงเพราะรู้จักตัวเองการประดับกระจกถือเป็นพุทธศิลป์ชั้นสูงซึ่งอยู่ตามวัดวาอารามต่างๆ แต่ศิลปินได้นำมารังสรรค์งานศิลปะ โดยนำโถส้วมซึ่งถือว่าเป็นของต่ำมารังสรรค์เพื่อให้เกิดการท้าทายทางความคิดในเรื่องของความงามจากสิ่งที่น่ารังเกียจครับ จากครอบครัวช่างประดับกระจกและซึมซับแต่เยาว์วัยทำให้เลือกสื่อสารสะท้อนผ่านกระจกชิ้นเล็ก แฝงปรัชญาการมองรูปลักษณ์ภายนอก แวววาวหรูหรามีคุณค่า จากสิ่งของธรรมดาในชีวิตประจำวัน แต่แก่นแท้จริงแล้วอยู่ภายใน
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งธรรมชาติ สิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้น สิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเนี่ยย่อมมีการเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เหมือนมีการย่อยสลาย เช่นทางวิทยาศาสตร์ก็จะมีคล้ายๆมีจุลินทรีย์มีอะไรที่มันจะต้องย่อยสลายอยู่ตลอดเวลา คราวนี้ผมมองว่าไอ้ตัวนี้มันต้องเสื่อมโทรมตลอดเวลา ในโลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะต้องสวยงามอยู่ตลอดอยู่ไม่มีคือไม่มีเรียกง่ายว่า ไม่มีอะไรสวยงามอยู่แล้ว มีแต่ว่าเรามาปรุงแต่งขึ้นประดับเพิ่มขึ้นทีหลัง
10 ศิลปินรังสรรค์ 30 ผลงานจากแรงบันดาลใจ หวังกระตุ้นจินตนาการให้สังคมไทย มีศิลปะ แตกยอดภูมิปัญญาจากรากเหง้าวัฒนธรรมเดิม สู่ความเป็นไทยอีกรูปแบบใหม่ ที่น่าหลงไหลไม่แพ้ของเดิม